อ่าสบายดีสบายดีเนะาะอเดี๋ยวมาคำแรงน้อยน,นึนงเนาะก็ผมมีทันบมทันเวลาเนาะอ่าคอยสิมาสอนเกี่ยวก,กับอ่าการอ่าฝากเหรียญเข้ามาในเว็บตัวนี้เนาะอ่าก็คนอื่นเขาเข้ามาในหน้าแรกตนะัวนี้เนาะเข้ามาในหน้าแรกเนาะหน้าเลขเป็นแบบนี้แล้วให้เขาเข้าไปทีเป็นหกคนนะี่เนาะเป็นหกคนนะี่เนาะจิ้มเข้าไปอยู่นี่ ่าหลังจากนี้เนาะเฮาสิเห็นว่าเงินฝากกันบ่เงินฝากนเนาะจิ้มเข้าไปโอเคแล้วก็เลื่อนขึ้นมาเนาะจากนั้นให้เขาอ่าแคปเอาในเนาะแคปเอาเป็น QR code นี่นะแคปเอาเป็น QR code นี่เนาะแคปเอา แบบนี้เนาะหลังจากนั้นเขาก็กดออกเนาะกดออกแล้วไปเข้าอยู่ในกระเป๋าทัสบอเล็ตเนาะไปเข้ากระเป๋าทัสบอเล็ตเนี่เนาะโอเคเข้ามากระเป๋าทัสบอเล็ตแบบนี้เนาะให้ทุกคนไปเข้าในอ่าลิงกระเป๋าที่เขามีเหรียญเนาะมีเหรียญอ่า usdt ethereum คือค่อยคือค่อยเนาะ บอกยังบอมีเนาะนี่ย่อยมีกระเป๋าของ usd t i c ซาวเนาะเนาะมันจะเป็น Network เน็ตเวิร์กเห็นบ่ Sound เน็ตเวิร์ก t i c ซาวเนาะแบบนี้แล้วให้เขามากดอ่าเส้นเ,เนาะตัวที่ลูกศรตีขึ้นนี่นะให้เขากดจิ้มเข้าไปแล้วนี่เห็นบ่มมันจะมีให้ไซลิงตัวเข้าอัน,อนแคปจอมนันคันมีลิงเขาคันลิกคัดล,ลอกลิงมาเนาะแล้วยูรุมใซอเป็นจำนวนเงินเนาะ <c oughs> แล้ว เขาอ่าไปเข้าอยู่วันนี้เนาะจิ้มเข้าวันนี้มันเป็นนั้นฮุบแจนนี่เนาะจิ้มเข้าไปนี่แล้วมันจะออกมาเป็นแบบนี้เนาะให้เขาไปเข้าบันฮุบเนาะมันจะมีฮุบอยู่ลุมแจกขว่ามือเนาะบอลฮุบนี่เนาะเห็นไหมบนฮุบนี่ไหเห็นไหจิ้มเข้านี่เนาะแล้วเขาไปเอาอ่าลิงกระเป๋าตัวที่เขา คัดลอกมาเมื่อกี้นะเขาแคบออกมาเมื่อกี้เนาะอ่าพอ,อนใส่แบบนี้เนะาะใส่แล้วเห็นบ่มันสิให้อัตโนมัติเลยเนาะแล้วหลังจากนั้นหาก่อนจำนวนเหรียญที่เราต้องการเติมเนาะสมมติเติม5เขาเติม5เขาจะพิมพ์5ใส่เนาะแล้วเขาก,กดคอนเฟิร์มอยู่นี่เนาะคอนเฟิร์มเนาะกดคอนเฟิร์มไป แล้วมันจะบอกว่าสำเร็จเนาะให้ให้แคปจอเอาตัวกันเทียเขาโอนเข้าไปสำเร็จแล้วเนาะให้เขาแคปจอเอาตัวนั้นหรือว่าจะแคปจอเอาตัวอ่าตัวนี้ก็ได้เนะาะเขาเขาคอนเฟิร์มไปะอรอทาดแปเนาะแมะขยักษา,อาโอเคไป เาม,ามันจะเป็นแบบนี้ไ้เนาะเขากดคอนเฟิร์มมาแล้วเขาต้องอแคปเอาจอตัวนี้ก่นอนเนาะแปเอาจอแบบนี้เนาะแล้วก็เขาก็กดตัวอัพเห็นปะตัวอัพดิลูมิเนะกดเน็กตัวนี้ไปเลยตัวอัพอยันีไปเลยเนาะแล้วเขาก็พากเป็นที่สาเร็จแล้วเนาะเขาก็กดออกไปเข้าในเว็บต่อไปเข้าในเว็บแล้ว เขาเอาคูปแคปจอเมื่อกี้เห็นนะเขาเอามาใส่อยู่อยู่ภาพนี่เนาะอ่าอย้อนกลับมาเนานะโอเคแล้วเขาแตะเข้าบนนี่เนาะบนเลือกไฟนี่นะจิ้มเข้าไปนี้แล้วเขาไปเอาตัวที่เขาแคปจอมที่นะ่ะภาพนี่นะใส่แบบนี้เนาะโอเคมันใส่สแล้วเนาะแล้วเขาก็จิ้มใส่นี้ เาเติมเข้าไปเท่าไรสอห้าบอสห้าเขาก็แบบนี้เนาะแบบนี้เขาก็เงินฝากเลยกดเงินฝากอยู่นี่เลยแล้วมันก็สิอ่ารอท่าเขาเจ้าสิกวดสอบว่าเขาใส่ลิงกระเป๋าที่โอนเข้ามามันถึกบอนะแบบนี้เนาะกะ็มีแต่สำนี้เนาะการฝากเงินเนาะมันก็โบร่รด้อยู่ยากอย่างไรก มีอย่างบอกเข้าใจหรือว่ามีอย่างสอบถามก็ทักเสร็จทางของความมาเนาะ